ปทุมธานี วัดสิงห์สามโคก เจริญพุทธมนต์พิธีพุทธาภิเษก เหรียญหลวงพ่อโต หลวงพ่อเพชร รุ่นรวยสมปรารถนา และพิธีเจริญพุทธมนต์พิธีกวนข้าวทิพย์งานบุญประจำปี ณ ศาลาดิน วัดสิงห์ ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี วันที่ ยี่สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เมื่อเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ น.วัดสิงห์จัดพิธีเจริญพุทธมนต์ พุทธาภิเษกเหรียญหลวงพ่อโต หลวงพ่อเพชร รุ่นรวยสมปรารถนา และพิธีเจริญพุทธมนต์ พิธีกวนข้าวทิพย์ งานบุญประจำปี มีพระสมุทรอัตพลอนุจารี เจ้าอาวาสวัดสิงห์ คอยอำนวยความสะดวก พร้อมด้วยคณะศิษยานุศิษย์พุทธศาสนิกชน เข้าร่วมพิธีกันอย่างคึกคัก ส่วนบรรยากาศพิธีเจริญพุทธมนต์งานบุญประจำปี วัดสิงห์สามโคก ก่อนเริ่มงาน ได้มีคณะศิษยานุศิษย์พี่น้องประชาชน ต่างทยอยเดินทางมาที่วัดสิงห์ ซึ่งเป็นสถานที่จัดงาน มีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ได้เดินทางมาถึงเช่นกัน ต่อมาเมื่อเวลา สิบเจ็ดจุดศูนย์ น.เริ่มพิธีเจริญพระพุทธมนต์ พระสมุห์อัตพลอนุจารี เจ้าอาวาสวัดสิงห์ จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย จากนั้นพระธรรมรัตนาภรณ์ที่ปรึกษาเจ้าคณะภาคหนึ่ง เจ้าอาวาสวัดเข็นเขต เป็นประธานฝ่ายสงฆ์ จุดเทียนชัย และมีพระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์เจริญพุทธมนต์ และพระนั่งปกอธิษฐานจิต จากนั้นหลังเสร็จสิ้นพิธีเจริญพุทธมนต์แล้ว พระสงฆ์ทรงสมณศักดิ์ได้ปะพรมน้ำมนต์ให้กับผู้ที่มาร่วมทำบุญ เพื่อเป็นสิริมงคลแก่ตนเองและครอบครัว จากนั้นเริ่มพิธีกวนข้าวทิพย์ต่อไป ส่วนงานบุญประจำปีวัดสิงห์ ปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองไม้สัก งานจะเริ่มวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ถึงวันที่ สี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ภายในงาน มีการแสดงของวงดนตรีลูกทุ่งชื่อดังหลายวง มีกองบุญไว้ให้พุทธศาสนิกชนพี่น้องประชาชน ได้ร่วมทำบุญกันหลายกองบุญ นอกจากนี้ยังมีร้านค้าร้านขายจำนวนมาก ไว้คอยพี่น้องประชาชนที่มาเที่ยวงานบุญประจำปีวัดสิงห์ ได้ซื้อหากันในราคาถูก สุดท้ายนี้อยากจะขอเรียนเชิญพี่น้องประชาชนทั้งใกล้และไกล ขอเรียนเชิญร่วมงานบุญประจำปีวัดสิงห์ ปิดทองรอยพระพุทธบาทจำลองไม้สักโดยทั่วกัน วัดสิงห์ ตั้งอยู่ถนนสามโคกสายใน ตำบลสามโคก อำเภอสามโคก จังหวัดปทุมธานี วัดติดถนนใหญ่ ติดสถานที่ท่องเที่ยวเตาองอ่าง หาง่าย สหรัฐแก้วตา ภาพข่าวรายงานจากจังหวัดปทุมธานี